นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน อันวินัยคือวิถีของชีวิต ครองใจจิตคนไทยให้สุขสม ลดวุ่นวายสงบสุขทุกสังคม ดังสายลมพัดผ่านสำราญใจ สังคมในปัจจุบันทำให้คนเราเปลี่ยนไป แข่งขันกัน ทำร้ายกัน โกรธกัน เกลียดกัน และมีปัญหามากขึ้น ก่อให้เกิดความทุกข์ หมดความสงบสุข ถึงเวลาที่เราหันมาสร้างความสุข ด้วยการปลูกฝังศีลธรรมให้เกิดกับตนเอง ด้วยการประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัย วินัยคือระเบียบ กฎเกณฑ์ ข้อบังคับ สำหรับควบคุมความประพฤติทางกาย วาจา ใจ ของคนในสังคมให้เรียบร้อยดีงาม อยู่ร่วมกันด้วยความสุข ชาติไทยจะสงบสุข ทุกคนต้องปฏิบัติตามหลักวินัยแห่งชีวิต ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ ห้าประการ ดังนี้ หนึ่ง งดเว้นจากการเบียดเบียนชีวิต พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ฆ่าคือผู้ทำลายชีวิตของคนหลายคน การเข่นฆ่าในยุคปัจจุบัน ถูกพัฒนาเป็นการเข่นฆ่าทำลายชื่อเสียง และเกียรติยศ การเข่นฆ่ากันทางจอโทรศัพท์มือถือ อันเป็นเหตุให้สังคมล่มสลาย เราควรมีเมตตาจิตต่อกัน เมตตาใดไหนเล่าจะเท่าเมตตาธรรม สุขใดไหนเล่าจะเท่าให้อภัยทาน ชนะใดไหนเล่าที่ชนะใจคน เมตตาหยุดความโกรธ กรุณาหยุดความเกลียด มุทิตาหยุดความเครียด อุเบกขาหยุดความหลง ความรักและเมตตาจึงทำให้สังคมไทยสงบสุข สอง งดเว้นจากการลักขโมยและโกงกิน เพราะนี่คือความหายนะของประเทศชาติ เราต้องเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว เพราะความเห็นแก่ตัวเป็นไฟเผาผลาญสันติสุขของสังคม เราต้องรู้จักเคารพในสิทธิทรัพย์สินของผู้อื่น รู้จักให้ รู้จักแบ่งปัน ประกอบสัมมาอาชีวะ มีอาชีพที่สุจริตยุติธรรม และอยู่บนพื้นฐานแห่งความพอเพียง สาม งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ควบคุมตนเองไม่ให้เป็นคนใจหยาบมากรัก รักเดียวใจเดียว สิ่งที่สร้างความสุขในครอบครัว ทุกอย่างเป็นไปตามสัจธรรม รักที่ไม่เที่ยงแท้คืออนิจจัง รักไม่จีรังคือทุกขัง รักไม่สมหวังคืออนัตตา ความรักอาจไม่มีค่าที่สุดในชีวิต แต่ความรักทำให้ชีวิตมีค่าที่สุด สี่ งดเว้นจากการพูดปด พูดปดแม้เพียงคำอาจทำลายคุณค่าตนทั้งชีวิต พึงมีสัจจวาจา เอ่ยวจีที่มีค่า ปากอย่าไวใจอย่าเบา สติคือกัลยาณมิตรในเรือนใจ ฟังในสิ่งที่ควรฟังคือธรรมะ ดูใจสิ่งที่ควรดูคือใจตน พูดในสิ่งที่ควรพูดคือความจริง มีในสิ่งที่ควรมีคือศีลธรรม ทำในสิ่งที่ควรทำคือความดี ห้า งดเว้นจากการเสพของมึนเมา สุราและยาเสพติด คือบ่อแห่งเกิดความหายนะ เพราะสารเคมีเหล่านี้ จะจูงมือ จูงความคิดเราไปสู่อีกโลกหนึ่ง เมื่อใดที่สติสัมปชัญญะ ถูกปกปิดด้วยอำนาจสุราเมรัย เมื่อนั้นการกระทำต้องบูด คำพูดต้องบิด ความคิดย่อมเบี้ยว สังคมจะเบิกบาน ปลอดภัยจากสิ่งมอมเมา เพราะเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุราและยาเสพติด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ พระพุทธองค์ตรัสว่า วินัยที่ศึกษา ปฏิบัติตามดีแล้วเป็นมงคล คือความประเสริฐอันสูงสุด เพราะเป็นเครื่องมือนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้า และความสำเร็จในชีวิต ประเทศชาติจะดี จึงต้องเริ่มที่คนมีวินัยในตนเอง ด้วยการรักษาศีลห้า ถ้าทุกคนรักษาระเบียบวินัยได้ดังนี้ ย่อมสร้างชาติไทยให้สงบร่มเย็น ได้อย่างแน่นอนค่ะ ระเบียบวินัยสร้างชาติไทยให้มั่นคง ศีลดำรงซื่อสัตย์สุจริต ใช้หลักธรรมเกาะเกื้อหนุนชีวิต สิ่งที่คิดที่ฝันอันสวยงาม